ที่บอก
ดอกเดียวครับ
ยาเสพติดนี่ก็
มีครับ
มาเสพยาก็
ผมชื่อ
เชิญครับ แม่
คือมันมีใบ
เนี่ย
อะไรวะ
เขาแจ้งนะ
ครับผม
เดี๋ยวแม่ฟังเจ้าดีกันเนาะ อ่ะเดี๋ยว แม่
เดี๋ยวผมบันทึกภาพขออนุญาต
ไปเลยไม่ลอง
งั้นขอพวกปืนได้จ้ะแจ้งปืนได้แล้วแจ้งอย่างอื่นด้วย
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตอนนี้ปืนเนี่ย การครอบครองการขออนุญาต ยังบ่สมบูรณ์เจ้ะเนาะแล้วก็เปิดไลฟ์สดเนาะแล้วก็ยิงปืนนะไม่ได้ไปขอ ใบอนุญาตใบป.3 จากนายทะเบียน
เปลี่ยนบอกว่ามี
มีแบบไหนคือการซื้อขายแค่มีสำเนาเอกสาร ใบป.4 ก็ซื้อขายกันได้แล้วกะ
ผมบอกหัวครับ
ทำไมบ่ฮู้แล้วก็ต้องมาแจ้งอาวุธปืนแบบตรงนี้ด้วย เนาะมันมีขั้นตอนของมันในการซื้อขายอาวุธปืนเนาะมันต้องตรวจสอบความประพฤติอย่างเนาะในเมื่อซื้อมาแล้ว เขาเอามาไล่สดเนี่ย เจตนา เขาคืออย่าง
ผมบอกว่าผมก็ยากจะ ไล่ครับ
ไล่สดเนี่ยจักเข้าจักออกอ่ะยิงปืนเนี่ยตกแตกตกแตกตกแตกเนี่ยคืออย่างเพื่อข่มขู่อะบัลลับบันนอนเนี่ยมันกินอย่างไปมันถึงบัลลับบันนอนเนี่ย
เดี๋ยวผมลอง
ต้องการอัปเดตต้องการ ยอดกะทำสถิติการยิงปืนนี่กะ แล้วทำไมต้องยิงขู่เจ้าบ้านจะยิงขึ้นตั้งเนี่ยคืออย่าง เพื่ออย่าง
ผมลองมา
ร้องพอ
ครับ
ร้องว่าความคึกคะนองหรือว่าร้องว่าเสพยาบ้าหรือว่ากินเหล้าแล้วก็คึกคะนอง
แต่ผมลองดูครับ เมาครับ
เมา
ครับ
ปืนนี่ซื้อมาเพื่ออย่างเป็นไปเป็นมือปืนนะเป็นอย่าง
ชื่อเก็บไว้ครับ
วิธีการยิงวิธีการทำประกอบการเก็บรักษานี่ หูก็เฮียนเกยเฮียนมาก่อน กดถึงความปลอดภัยของอาวุธปืนนี่มีก็หูก็ บ่หูสักอย่างเลยโยโย่ก็ซื้อมาแบบเพื่อนๆเนี่ยก็เอามายิงเนี่ยมึงก็ แล้ว
ผม
กระสุนปืนเนี่ย ซื้อมาติดกับปืนแล้วก็หรือว่าซื้อร้านที่ไหนมาหรือว่าใครมาขายเฮ้ย
ไม่ได้ครับ
นี่นะ
เอามา
ยิงไม่ได้ที่นั่นแล้ว
จำไม่ได้ครับ
ตั้งแต่วันที่3นี้นะ64ผ่านมายิงไปกี่นัดเมาก็ยิงเมาก็ยิงนี่นะจ๊ะ
แต่ยิงวันนั้นครับ
ฮะ
ยิงวันนั้นครับ
ยิงวันนั้นวันไหนวันที่ยัง
จำไม่ได้ครับ
เหรอ เป็นตัวอย่างที่ดีก็แบบเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีก็ บดีเนาะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไว้นะโอเคนะตามนี้เนาะ
กระชากปืนต้องอี้นะ กำอี้นะจะกำง่ามอย่างนี้เขาอี้นะไปเลยนะ จะเป็นนักเรียนแบบปองเอาปืนเขาปืนใบอย่างนี้พอนะ งอ ถ้าผ่านมดไหนบอกเฮ้ย งอ ตีสามริมชาติออกไป หัว ทางนู้นนะ ทำไมที่สองนี้โต้บาซิงเนี่ยหัวฆ่าบ้านแล้วเดี๋ยวเนี่ย เกิด29แค่ไหนปีอ่ะงูเรื่องอ๋อ ยังไม่อ่ะคุยมวยอ่ะ ห้ามมีอ่านหรือเปล่า